Isuzu เปิดขุมพลังใหม่ MaxForce ครั้งแรกในโลกที่ไทย เร็วขึ้น แรงขึ้น พลังใหม่ กำหนดโลก เร็วๆนี้ทั้ง D-Max และ Mu-X กำหนดเปิดตัว สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้อัปเดต Isuzu เครื่องยนต์บล็อกใหม่ดีเซล เร็วกว่าที่คาดสำหรับเครื่องยนต์ที่จะขึ้นมาประจำการทั้ง Isuzu D-Max และ Isuzu Mu-X ล่าสุดทาง Isuzu ได้ปล่อยทีเซอร์ เปิดเผย วี โอ Official Teaser ขุมพลังบล็อกใหม่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยที่แรกในโลกเร็วๆนี้ ที่เราเห็นในทีเซอร์ก็จะเป็นทั้ง Isuzu D-Max และ Isuzu Mu-X ที่จะได้ใช้ขุมพลังใหม่จาก Isuzu MaxForce ส่วน ซี ซี นั้นต้องรอติดตามในการเปิดตัว ซึ่งทาง Isuzu ก็ยังไม่ได้เปิดเผยตัวเลขออกมาว่าจะมีพละกำลังเท่าไหร่ และจะเข้ามาแทนที่ หนึ่งจุดเก้า และก็ สามจุดศูนย์ ลิตรไหม หรือเขาจะขายทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า สอง และก็ สามจุดศูนย์ ลิตร ด้วยการเพิ่มเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า เป็นเทอร์โบคู่เครื่องยนต์บล็อกใหม่อย่าง MaxForce ก็จะมีเทอร์โบคู่และเทอร์โบเดี่ยว ส่วน สามจุดศูนย์ ลิตร อัปเกรดแรงม้าใส่เทอร์โบคู่เข้าไป รวมไปถึงระบบไฮบริดจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทาง Isuzu เองเขาก็ให้ความสนใจแล้วก็อยากจะผลิตรถรุ่นนี้ออกมาที่จะมาต่อกรทั้งรถน้ำมันด้วยกันเองและ อี วี ที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเราถือว่าตอนนี้ก็มีการเปิดตัวแล้วสำหรับค่ายรถจากจีนกระบะเข้ามาทำตลาดแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะดีเลย ราคาไม่ถึงล้าน ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าราคาจะเปิดมาที่ล้านกว่า แต่ตอนนี้เปิดมาที่ แปดแสน กว่า คือว่าทำราคาออกมาได้ดีทั้งออปชั่นสมรรถนะ ส่วนจะไปได้ดีแค่ไหนนั้นต้องรอติดตามสำหรับกระบะจากจีน อย่างที่เราเห็นว่ามีการปล่อยทีเซอร์ เครื่องยนต์บล็อกใหม่จาก Isuzu แต่ยังไม่มีใครทราบตัวเลขว่าจะมาที่แรงม้ากี่ตัว แล้วก็ ซี ซี จะจบไปที่เท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขที่เราเห็นวิ่งในทีเซอร์นั้นยังไม่มีการคอนเฟิร์มว่าจะเป็น สองจุดสอง ลิตร หรือจะเป็น สองจุดสี่ หรืออาจจะกลับไปใช้ สองจุดห้า ลิตรเหมือนเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Isuzu ก็เคยมีเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรแล้ว แต่ก็เลิกผลิตไป อย่างปีนี้ก็มีการกลับมาใช้ สองจุดสอง ลิตร ก็จะเหมือนตอนที่เปิดตัว D-Max Gen ที่สอง ในรุ่นหัวกระสุนอย่างที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า หลังจากนั้นประมาณ สอง ปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีการเปิดตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power Gen ใหม่ แล้วก็ สามจุดศูนย์ ลิตร มาแทนที่ สองจุดห้า แล้วก็วันนี้ก็มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ gen ใหม่ ในชื่อ MaxForce จะเข้ามาแทน หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ ลิตรไหมนั้นต้องรอติดตามในวันที่ ยี่สิบ นี้เขาก็จะมีการเปิดตัวเครื่องยนต์รุ่นนี้จะมาประจำการใน Mu-X D-Max รวมไปถึงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า จะได้ไปต่อไหม ต้องรอติดตามว่าทาง Isuzu จะทำตลาดต่อไหม ซึ่งเครื่องยนต์รุ่นนี้ถ้าปรับจูนดีๆเหมือนกับรุ่นต่างประเทศ ได้พละกำลังถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้ว D-Max ที่ออสเตรเลียมีรุ่นขับสีด้วยนะสำหรับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ที่จีนก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเหมือนกัน แต่บ้านเรา หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แต่ช่างไทยเก่งนะครับ ถ้า สองจุดสอง มาไปปรับจูน สองร้อย ม้า มีให้เห็นแน่นอน และแฟนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ MaxForce จาก Isuzu ที่จะมาประจำการทั้ง D-Max และ Isuzu Mu-X จะมาทำหน้าที่แทน หนึ่งจุดเก้า สามจุดศูนย์ ลิตรไหมนั้น หรือว่า Isuzu จะขายทั้ง สาม รุ่นพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าได้ดีเลย มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า ใส่โบโบคู่เข้าไปหน่อย พละกำลังสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ส่วนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ อัปเกรดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าและ สองร้อยสิบ แรงม้า ส่วน สามจุดศูนย์ ลิตร เป็นขุมพลังใหม่ที่จะเอามาแข่งกับทั้ง Raptor แล้วก็ตัว จี อาร์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหรือว่าทาง Isuzu เขาก็มีข่าวว่าจะผลิตรถกระบะสมรรถนะสูง สามจุดศูนย์ ลิตร น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี ถ้ามีการปรับจูนและใส่เทอร์โบคู่เข้าไปรวมไปถึงระบบไฮบริดพละกำลังสัก สองร้อยสามสิบ หรือ สี่สิบ แรงม้า น่าจะสู้กับคู่แข่งทั้ง Toyota จี อาร์ และ Ranger Raptor ได้เป็นอย่างดีแน่นอน แฟนๆคิดเห็นยังไงครับกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่จาก Isuzu สองจุดเท่าไหร่นั้นต้องรอติดตามวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เราจะได้เห็นหน้าตาแล้วก็เครื่องยนต์จริงที่ใส่ใน D-Max แล้วก็ Isuzu Mu-X สำหรับใครที่จะออกตอนนี้ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ และใครที่กำลังรออยู่ก็น่าจะได้พละกำลังมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ต้องรอติดตามนะว่ารุ่นใหม่เจนใหม่นี้นะครับพละกำลังจะเพิ่มขึ้นแรงม้าจะมากเท่าไหร่นะแฟนๆคิดว่ายังไงนะ ตามที่สื่อต่างๆคาดการณ์นะครับหนึ่งอ่าเทอร์โบเดียวนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เทอร์โบคู่ สองร้อยสิบ แรงม้านะสำหรับเครื่องยนต์ MaxForce สองจุดเท่าไหร่นั้น ต้องรอติดตาม ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้แฟนๆคิดเห็นยังไงกับเครื่องยนต์รุ่นนี้เจนนี้บล็อกใหม่จาก Isuzu พละกำลังเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ